บัดนี้ จักแสดงธรรมะ เป็นเครื่องอบรมในการปฏิบัติ อบรมจิตในเบื้องต้นก็ขอให้ทุกๆท่านตั้งใจ นอบน้อมนมัสการพระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นตั้งใจถึงพระองค์พร้อมทั้งพระธรรม และพระสงฆ์เป็นสรณะ ตั้งใจสำรวมกายวาจาใจให้เป็นศีลทำสมาธิในการฟังเพื่อให้ได้ปัญญาในธรรมได้แสดงอานาปานสติสติกำหนดลมหายใจเข้าออกใน ชั้นกายานุปัสสนา สติปัฏฐานตั้งสติพิจารณากาย สี่ชั้นแล้วและเมื่อถึงชั้นที่สี่นี้จิต กับลมหายใจย่อมรวมกันอยู่พร้อมกับกายทั้งหมดใจทั้งหมดซึ่งสงบ ตั้งมั่นและละเอียดอ่อนจิตได้สัมผัสกับสติและสมาธิอย่างดียิ่งจึงเกิดปีติคือความอิ่มใจก่อนแต่จะพบกับสติสมาธิดังนี้จิตย่อม กระสับกระส่าย ดิ้นรนไปอยู่กับอารมณ์ต่างๆซึ่งก่อให้เกิดยินดีบ้างยินร้ายบ้างหลงสยบติดอยู่บ้างซึ่งอะไรอะไรในโลกจิต จึงมีลักษณะที่เศร้าหมองประกอบด้วยความอยากความดิ้นรนอันทำให้จิตใจแห้งแล้งไม่แช่มชื่นแต่เมื่อมาพบกับสติกับสมาธิรวมอยู่กับกายใจทั้งหมดกับลมหายใจจิตได้พบกับความสงบความละเอียดอ่อนอาการที่ดิ้นรนที่หิวระหายกระสับกระส่ายก็สงบไปจิตจึงได้ดูดดื่มความสงบความบริสุทธิ์ซึ่งยังไม่เคยพบ มาก่อนจึงได้ ความ ดูดดื่มใจอิ่มใจสงบใจแต่ก่อนนั้น ใจยังไม่เคยอิ่มยังกระหาย หิวในอารมณ์ทั้งหลายที่เป็นกามแต่ครั้นสงบได้ ด้วยสติสมาธิ กายใจลมหายใจรวมกันอยู่ได้ดูดดื่ม ความสงบ จึงมีความอิ่มใจใจที่ หิวระหาย กระวนกระวายก็หายร่างกายที่ไม่ครบต่างๆก็หายหมดปีติจึงบังเกิดขึ้น เป็นความอิ่มใจซึ่งปีตินี้ท่านแสดงไว้ตั้งแต่อย่างหยาบไปหาอย่างละเอียดหรือน้อยไปหามากหรือเบื้องต้นก็จะได้ขุททกาปีติปีติอย่าง น้อยอันทำให้น้ำตาไหล ขนชัน เมื่อแรงขึ้นก็เป็นคณิกาปีติ ปีติชั่วขณะอันทำให้รู้สึกเสียว แปรปราบเหมือนอย่างฟ้าแลบยิ่งขึ้นก็เป็นโอกันติกาปีติปีติเป็นพักๆทำให้รู้สึกสู้ซ่ามากยิ่งกว่า เสียวแปรปราบเหมือนอย่างคลื่นกระทบฝั่งแรงขึ้นอีกก็เป็นอุเพงคาปีติปีติอย่างโลดโผนทำให้ใจฟูจนถึง บางคราวทำให้ เปล่งอุทานขึ้นมาโดยที่ไม่ได้เจตนามาก่อนหรือ ทำให้กายเบา กายลอย กายโลดขึ้น และอย่างแรงที่มีอาการดังนี้แต่ไม่ละเอียดที่ยิ่งกว่านั้น ก็เป็นปีติ อย่างแรงแต่ละเอียดเป็นพรณาปีติปีติที่ซาบซ่านไปทั่วจิตใจและร่างกายทั่วสารพางกายเมื่อปีติบังเกิดขึ้นก็ให้ทำความรู้ทั่วถึงปีติที่บังเกิดขึ้นนั้นกำหนดดูให้รู้จัก ปีติที่บังเกิดขึ้นนั้นในขั้นนี้เป็นอันว่ากายานุปัสสนาสติปัฏฐาน ซึ่งเต็มขั้นก็เลื่อนขึ้นมาเอง เป็นเวทนานุปัสสนาสติปัฏฐานสติที่พิจารณาเวทนากำหนดเวทนาอันได้แก่ความรู้สึกที่เป็นสุขเป็นทุกข์หรือเป็นกลางๆไม่ทุกข์ไม่สุขปีตินี้ก็เป็นเวทนาอย่างหนึ่งซึ่งบังเกิดขึ้นแก่ผู้ปฏิบัติ สติปัฏฐานหรือปฏิบัติสมาธิแม้ในกรรมฐานบทอื่นเมื่อ จิตได้ สมาธิก็จะได้ปีติบังเกิดขึ้นเอง ตามขั้นตอนเองพระพุทธเจ้าจึงได้ตรัสสอนให้กำหนดลมหายใจเข้าออก พร้อมกับกำหนดเวทนกำหนดเวทนา คือปีติที่บังเกิดขึ้นตามที่เป็นไปจริงอย่างไรเป็นอันว่าตั้งสติกำหนดรู้สองอย่างลมหายใจเข้าออกด้วย ปีติที่บังเกิดขึ้นด้วยและเมื่อได้ปีติดังนี้ก็ย่อมจะได้สุข ที่สืบเนื่องจากปีติเป็นการได้สุขที่สืบเนื่องกันขึ้นไปเองคือความสบายกายความสบายใจร่างกายก็สบายไม่มีเมื่อยขบเจ็บปวด อะไรหมดจิตใจก็สบายและสงบกายสงบ ใจประกอบอยู่ในสุขที่ได้พระพุทธเจ้าก็ได้ตรัสสอนให้ กำหนดลมหายใจเข้าออกไปพร้อมกับกำหนดสุขที่บังเกิดขึ้นเป็นอันว่าได้เลื่อนขึ้นสู่ขั้นเวทนานุปัสสนาสติปัฏฐานตั้งสติ กำหนดตามดูตามรู้ ตามเห็นเวทนาขั้นที่หนึ่ง คือปีติ ขั้นที่สองคือสุขซึ่งทั้งปีติทั้งสุขนี่บังเกิดขึ้นเอง บังเกิดขึ้นจริง ตามลำดับและในการปฏิบัตินั้น ก็ให้ ศึกษาสำเนียกกำหนดว่าเราจะรู้ ทั่วถึง ปีติหายใจเข้าหายใจออก เราจะรู้ทั่วถึงสุขหายใจเข้าหายใจออกเป็นอันว่าทั้งสองขั้นนี้ก็ให้ศึกษาคือสำเนียกกำหนดว่าจะรู้ทั้งสองเวทนาขั้นที่หนึ่งก็ให้รู้ทั้งลมหายใจเข้าลมหายใจออกและปีติที่มันเกิดขึ้นตามที่เป็นจริงและเวทนาขั้นที่สองก็ให้ ศึกษาสำเนียกกำหนดให้รู้ ลมหายใจเข้าลมหายใจออกพร้อมทั้งสุขที่มันเกิดขึ้นตามเป็นจริงและปีติกับสุขนี้เมื่อมันเกิดขึ้น ก็ทำให้จิตใจนี้เพลิดเพลินอยู่กับปีติเพลิดเพลินอยู่กับสุขได้เพราะว่าทั้งปีติและทั้งสุขนี้เป็นสุขเวทนาด้วยกัน ซึ่งพระพุทธเจ้าตรัสเรียกว่า เป็นจิตสังขารเครื่องปรุงจิต คือสัญญาและเวทนาเวทนานั้นมาก่อน สัญญาก็ตาม เวทนาตามลำดับในขันธ์ห้าคือเมื่อเวทนาบังเกิดขึ้นเป็นเวทนา ก็จำได้หมายรู้ ในเวทนาก็เป็นสัญญาแต่เรียกเอาสัญญาออกหน้าเป็นสัญญาเวทนาทั้งสองนี้เป็นจิตสังขารดังกล่าว เครื่องปรุงใจคือปรุงจิตใจให้ยินดีก็ได้ ให้ยินร้ายก็ได้เมื่อเป็นปีติเป็นสุขก็เป็นสุขเวทนาด้วยกันก็ปรุงใจให้ยินดีอันทำให้เกิดราคะคือความติดใจยินดีนันทิคือความเพลิดเพลิน ติดอยู่และทำให้เกิดตัณหาความอยากได้ความต้องการสุขเวทนาแต่ถ้าหากว่าเป็นทุกขเวทนาที่ตรงกันข้าม ก็เป็นจิตสังขารปรุงจิตใจให้ยินร้ายไม่ต้องการในการปฏิบัติกรรมฐานนี้เมื่อเริ่มปฏิบัติจิตยังไม่ได้สติยังไม่ได้สมาธิย่อมเกิดทุกขเวทนาในการปฏิบัติฉะนั้นทุกขเวทนานี้จึงเป็นจิตสิงจิตสังขาร ปรุงจิตใจให้ ยินร้ายทำให้ไม่ชอบไม่อยากทำ อยากเลิกเพราะรู้สึกว่าเป็นทุกข์ในการปฏิบัติเป็นทุกขเวทนาจิตจึงใคร่ที่จะสลัดกรรมฐานออกอยู่เสมอจิตมักตกออกไปสู่กามคุณารมณ์อันเป็นที่อาศัยของจิตที่เป็นกามาพจรอย่างลงในกามปรากฏเป็นนิวรณ์ทั้งหลาย มันเกิดขึ้น กลุ่มรุมจิตใจอยู่เป็นอันมากระงับจิตใจจากนิวรณ์ได้ยากจิตก็อยู่ได้ยากพระพุทธเจ้าจึงได้ตรัสเปรียบไว้ว่าเหมือนอย่างจับปลาขึ้นมาจากน้ำวางไว้บนบกปลาก็จะดิ้นลงน้ำเพราะว่าบกไม่ได้เป็นที่อยู่ของปลาส่วนในน้ำเป็นที่อยู่ของปลา ปลาก็จะดิ้นไปหาที่อยู่ของตนคือน้ำจิตที่เป็นกามาพจร จะอย่างลงในกามเช่นเดียวกันเมื่อยกจิตขึ้นมาสู่กรรมฐานซึ่งไม่ใช่เป็นที่อยู่ของจิตมาแต่ก่อนจิตไม่มีความสุขในกรรมฐาน มีความทุกข์ในกรรมฐานเหมือนอย่างปลาที่ ถูกวางไว้บนบก มีความทุกข์อยู่ในบนบกไม่มีความสุขอยู่บนบกจิตจึงได้ดิ้นรนไม่ต้องการที่จะอยู่ในกรรมฐานต้องการที่จะกลับไปอยู่ ในอาลัยคือน้ำ อันได้แก่กามคุณารมณ์อันเป็นที่อยู่ของจิตที่เป็นกามาพจร ที่ยังลงในกาม ของสามัญชนทั่วไปเพราะไม่ได้สุขนั่นเองแต่ครั้นเมื่อมาได้ ปีติได้สุข อันรวมกันเป็นสุขเวทนาจิตก็สบายเมื่อสบายก็ชอบ ก็ติดใจใครที่อยู่กับปีติและสุขนี้เรื่อยไปไม่อยากที่จะไปไหนอาการที่ติดใจ และติดอยู่นี่คืออาการที่เป็นราคะความติดใจยินดีอันที่ความเพลินและอาการที่สยบติดก็เป็นอาการของโมหะคือความหลง ทำให้หลงอยู่ในสมาธิ คือหลงในปีติสุขในสมาธิติดในปีติสุขสมาธิเพราะเหตุที่ปีติและสุขเป็นจิตสังขาร คือเครื่องปรุงจิตให้ติดให้ยินดีดังนี้พระพุทธเจ้าจึงได้ตรัสสอนให้พิจารณาต่อขึ้นไปอีกว่าให้ศึกษา กำหนดสำเนียกว่าเราจะ รู้ทั่วถึงจิตสังขารคือ ให้รู้ทั่วถึง ปีติสุขที่กำลังบังเกิดขึ้นอยู่ว่าเป็นจิตสังขารขึ้นปรุงจิตหายใจเข้าหายใจออกคือให้รู้จักปีติให้รู้จักสุขว่าเป็นจิตสังขารขึ้นปรุงจิต ให้ติดใจให้ยินดีให้รู้จักตามเป็นจริงเพื่อจะได้ไม่ให้ถูกปรุงไม่ให้ติดใจไม่ให้ สยบติด อยู่กับปีติกับสุขก็เป็นเวทนานุปัสสนา ขั้นที่สาม คือให้รู้จักจิตสังขาร และ ยิ่งขึ้นไปกว่านั้นตรัสสอนให้ศึกษาสำเนียกกำหนดอีกขั้นหนึ่งเป็นขั้นที่สี่ว่าเราจักสงบระงับจิตสังขารเครื่องปรุงจิตคือปีติสุขให้ใจเข้าให้ใจออกคือในการปฏิบัติตั้งสติกำหนดลมให้ใจเข้าออกให้ปฏิบัติพร้อมกันไปกับตั้งจิตสงบระงับจิตสังขารเครื่องปรุงจิต คือไม่ให้ ปีติสุขมาปรุงจิตให้ติดยินดีให้เพลิดเพลิน ให้ต้องการปล่อยให้ปีติสุขนั้นเป็นไปตามธรรมดาของตนเองปีติสุขแม้จะบังเกิดขึ้นอยู่ก็ให้เป็นเรื่องของปีติให้เป็นเรื่องของสุขจิตเพียงแต่รู้ ว่านี่ปีตินี่สุขแต่ไม่ยึด ไม่ติดในปีติในสุขและให้รู้ว่าปีติสุข ก็เป็นสิ่งเกิดดับไปทุกขณะจิตไม่ตั้งอยู่ยั่งยืนแต่ว่ามันเกิดขึ้นต่อเนื่องทุกขณะจิต จึงเหมือนอย่างยืดยาว แต่ความจริงนั้น ปีติสุขบังเกิดขึ้นทุกขณะจิตขณะจิตหนึ่งก็ปีติสุขหนึ่ง ไปพร้อมกัน แต่ว่าต่อต่อต่อกันไป โดยรวดเร็วยังเหมือนเป็นอันเดียวกันให้รู้จักว่า ปีติสุขเป็นสิ่งที่เกิดดับเพื่อ ไม่ให้ปีติสุข ปรุงจิต ดังกล่าวปีติสุขก็จะไม่ปรุงจิตแต่จะเกิดขึ้นและดับไปตามธรรมดาของปีติสุขเองก็ปล่อยให้ปีติสุขเป็นไปไม่ต้องคิดดับปีติไม่ต้องคิดดับสุขให้ปีติสุขเกิดขึ้นนั่นแหละไปตามธรรมดาของปีติสุข เพราะว่า ถ้าไม่มีปีติสุข จิตก็เป็นสมาธิไม่ได้เพราะจิตไม่ต้องการอยู่กับ ความแห้งแล้งจิตต้องการอยู่กับความชุ่มชื่น หรือความสุขตัวปีติสุขนี้ จึงเป็นฐานของสมาธิด้วยแต่ในขณะเดียวกันก็มีโทษ ถ้าปล่อยให้ปีติสุขนี้ ปรุงจิตให้ติดใจยินดี ให้อยากได้ก็จะทำให้หลงไหลติดอยู่กับปีติสุขเท่านั้นไม่ต้องการจะปฏิบัติให้คืบหน้าไปเหมือนอย่างเข้าหักเข้านั่งพักในห้องเย็น สบาย ก็เลยนอนหลับสบายไปในห้องเย็นนั้นงานอะไรที่จะต้องทำต่อไปก็เป็นเราไม่ได้ทำปฏิบัติสมาธิก็เหมือนกัน อย่าปล่อยให้จิต สยบติดอยู่กับปีติสุขนั้นไม่ได้แต่จะไม่มีปีติสุขก็ไม่ได้จะต้องมีปีติสุขหรือต้องมีสุขสมาธิจึงจะตั้งอยู่กับความสุขคือความสบายให้มีปีติสุขนั่นแหละตามที่จะมีแต่ในขณะเดียวกันก็ไม่ให้ปีติสุขนั้นปรุงจิตใจให้ติดให้ยินดีคอยระงับเสีย ด้วยความรู้ตามเป็นจริง ก็เป็นสิ่งที่เกิดดับจะติดเข้าเป็นโทษ ให้รู้ความเป็นจริงด้วยให้รู้จักโทษด้วยในการที่ติด ปีติสุข ให้ปีติสุขปรุงจิตก็เป็นขั้นที่สี่ในเมื่อ ถึงขั้นที่สี่นี้ ปีติสุขก็จะปรุงจิตไม่ได้จิตก็จะเป็น จิตที่ได้สมาธิได้สติ ได้ลมหายใจเข้าออกได้ปีติได้สุข ประกอบกันอยู่ อย่างถูกต้องก็เป็นอันว่าเป็นเวทนานุปัสสนาในขั้นที่สี่ก็รวมความว่าจิตเลื่อนจาก ขั้นกายานุปัสสนาขึ้นมา เป็นขั้นเวทนานุปัสสนา เรื่องก็ตรัสสอนให้ศึกษาสำเนียกกำหนดว่าเราจะรู้ทั่วถึงปีติ หายใจเข้าหายใจออกเป็นขั้นที่หนึ่งศึกษา สำเนียกกำหนดว่า เราจะรู้ทั่วถึงสุข หายใจเข้าหายใจออก เป็นขั้นที่สองศึกษาคือสำเนียกกำหนดว่า เราจะรู้ทั่วถึง จิตสังขาร เครื่องปรุงจิตคือสัญญาเวทนาคือสุข คือปีติสุข ว่าเป็นจิตสังขารเครื่องปรุงจิตปรุงให้ยินดีติดอยู่เมื่อเป็นสุขเวทนา ให้ยินร้ายเมื่อเป็นทุกขเวทนานี่เป็นขั้นที่สาม นมาขั้นที่สี่ก็ศึกษาคือสุริกำหนดว่าเราจะหายใจเข้าใจออก พร้อมทั้งรู้ทั่วถึง การสงบระงับกายสังขารเครื่องปรุงจิตเมื่อสงบระงับ จิตสังขารได้สมาธิ สติ ลมหายใจเข้าออกปีติสุข ก็ประกอบกันอยู่อย่างถูกส่วน โดยไม่ปรุงกัน แต่ว่าสนับสนุน ในการปฏิบัติสติปัฏฐานปฏิบัติสมาธินี้ ให้ แนบแน่นยิ่งขึ้นกายมนสิการในลมหายใจเข้าออก ในขั้นนี้ก็แนบแน่นยิ่งขึ้นและพระพุทธเจ้าก็ตรัสไว้ว่ากายมนสิการ ลมหายใจเข้าออกอย่างดี คือการใส่ใจลมหายใจเข้าออกไว้เป็นอย่างดีนี่แหละเป็นตัวเวทนานุปัสสนาสติปัฏฐานอันเป็นผลที่ได้จาก การปฏิบัติมาในสี่ขั้นนี้จึงรวมเป็น กายานุปัสสนาสี่ขั้น เวทนานุปัสสนาสี่ขั้นเป็นแปดขั้น ต่อกัน ขึ้นไปเองต่อไปนี้ขอให้ตั้งใจฟังสูตรและตั้งใจทำความสงบสืบต่อ